หมอเอมสยามคลินิกภูเก็ตค่ะวันนี้จะมารีวิว Heliocare กันแดดเทพๆกันค่ะ สองตัวนี้ค่ะคือ Heliocare สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Water Gel แล้วก็แบบที่สองแบบ Gel Oil Free นะคะ หน้าตาของครีมจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว gel oil free นะคะ เป็นสีเข้ม แล้วก็สีใสๆแบบ Water อันนี้เป็นตัว Water Gel นะคะ คุณสมบัติพิเศษที่อยู่ข้างในทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็คือมันกันได้ทุกรังสีเลยนะคะ UVA UVB อินฟราเรดแสง blue light ได้หมดค่ะ อันดับที่สองนะคะ ใช้เทคโนโลยี Fern Box ที่สามารถซ่อมแซมลงลึกถึงระดับของ ดี เอ็น เอ เท่ากับปกป้องผิวลงลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยทีเดียวนะคะ อย่างที่สามค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบน และไม่ทำให้เกิดสิวค่ะ และสามสุดท้ายนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวและ ตาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถูให้ดูนะคะ เจล oil free นะคะ ก็จะไม่มีน้ำมันนั่นเองค่ะ ส่วน water gel ก็จะเน้นการดูดซึมได้เร็วค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ